โชคชะตากำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เดอะไฮโรแฟนต์พลังงานของคนราศีพฤษภ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำราศีพฤษภ อาจจะเป็นคนโสดนะคะ โสดมาสักพัก โสดมายาวๆนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนมาด้วยตัวเองด้วยความสามารถของตัวเอง เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ก็ไม่ถอดใจสู้ต่อไปต่อ เป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีมองโลกในแง่ดี ได้ทำงานที่ตัวเองรัก มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ อยู่เองได้นะคะ ไปไหนเองได้ หากว่าจะพบจะเจอกับใคร หากว่าพบเจอคนที่ใช่ก็พร้อมที่จะเปิดใจเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเนาะ แต่ว่าก็อยู่ได้นะคะ ไม่ได้ติดขัดอะไร เรามาดูกันว่าโชคชะตากำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณนะคะ โชคชะตากำลังจะนำสิ่งใดมาให้คุณ ขอไพ่บอกที เดทนะคะ สิ่งเก่าๆหวนคืนกลับมานะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา พรหมลิขิตโชคชะตา หมุนวนนะคะ กลับมาที่เดิมพลังงานของการ move on เป็นวงกลมนะคะ การตัดสินใจความเด็ดขาดนะคะ ความรัก รักแท้ เนื้อคู่ คู่โซลเมทนะคะ การแต่งงาน การเฉลิมฉลองนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาเนื้อคู่ คนรัก ความรักมาให้กับคุณ พลังงานของเนื้อคู่ พลังงานของการแต่งงาน การคืนดี การตัดสินใจนะคะ ความชัดเจน หากว่าคุณมีแฟนเก่า คนรักเก่านะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นคนคนเดิมก็ได้ แต่ว่าหากว่าไม่มีคนเก่า ไม่มีแฟนเก่า พลังงานของคนคนนี้ก็คือเป็นคนรักในอดีตชาติที่ติดตามกันมาเพราะพรหมลิขิตนำพา โชคชะตาขีดเส้นให้มาพบมาเจอได้กลับมาพบมาเจอกันอีกนั่นเองนะคะ พลังงานของเดทเนาะเป็นคนเก่าเป็นแฟนเก่า เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติ เป็นสิ่งที่ตายจากกันไปแล้วนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะว่าเคยรัก เคยคบ เคยคุย แล้วก็มาตามคำอธิษฐานขอพรก็ได้นะคะ หากว่าเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าในภพในชาตินี้ก็เป็นพลังงานของการคืนดี แต่หากว่าไม่มีคนเก่าในภพในชาตินี้นะคะ ก็เป็นพลังงานของการอธิษฐานนะคะ หมุนวนโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาให้มาพบมาเจอกันขีดเส้นมานะคะ หมุนวนเหวี่ยงมาให้มาพบมาเจอกับคุณถึงเวลาแล้วที่ ความรักในหัวใจของคุณกำลังจะเบ่งบานนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะว่า เขาจะเป็นใครนะคะ บุคลิกลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานหรือว่าบุคลิกลักษณะของคนคนนี้หน่อยนะคะ คนที่จะมาเป็นคนรักเป็นคู่รักของคุณนะคะ The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน 8 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ 6 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกัน เป็นคนโสดเหมือนกัน โลกส่วนตัวสูงเหมือนกันทั้งคู่นะคะ มีนิสัยหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกันมากๆ คุณมี The Hierophant เขามี The Hermit นะคะ พลังงานของ The Hierophant เป็นนักพรต นักบวช นักบุญ เป็นคนใจดี เห็นอกเห็นใจนะคะ พลังงานของฤาษีเนาะก็เป็นคนที่ ไม่สูงสิงกับใครนะคะ เป็นคนใจดีใจเย็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งที่ทันกันทั้งคู่เลยนะคะ อาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะ แต่ก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ ไม่ย่อท้อนะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาฝ่าฟัน สายบุกสายลุยนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนดุนะคะ พร้อมรับฟัง พร้อมเห็นใจ พร้อมพูดคุยเปิดใจ แล้วก็พลังงานของ The Magician คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกันเรียนรู้กันและกันแค่มองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดมากนะคะ แต่ก็สามารถเข้าใจกันและกัน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่พอได้พบได้เจอกันก็รู้สึกว่ารู้จักกันมานานนะคะ รู้สึกถูกอกถูกใจต้องตาต้องใจกันก็ได้นะคะ มีเกณฑ์จะเป็นคนที่อยู่ห่างไกล คนทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างแดนได้นะคะ พลังงานของ The Chariot โดยเฉพาะหากว่าคุณโสดมาสักพักแล้วนะคะ เป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ พลังงานของคนที่คุณจะได้พบได้เจอด้วยพลังงานของเขา อายุของเขาก็ไล่เลี่ยกันกับคุณ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ นิสัยใจคอก็คือใกล้เคียงกันกับคุณมากๆ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสดนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพา คนรักนะคะ ความรักเนื้อคู่คู่โซลเมทมาให้พบให้เจอกับคุณ คนที่เวลาได้พบได้เจอกัน คุณจะรู้สึกถูกอกถูกใจต้องตาต้องใจ แม้ว่าจะเป็นคนที่เปิดใจให้ใครยากก็ตาม แต่คนคนนี้จะผ่านด่านสายตาของคุณ เข้าไปอยู่ในหัวใจของคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ